สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับ มาพ้อกันคือเก่าครับ สำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้เซียนขอนแก่นเดินทางกลับจากต่างจังหวัดนะครับ ยังบ่ทันมีเวลาลงให้ FC ทางช่องนะครับ ก็ต้องขอโทษ FC ทางช่องนะครับ ก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันมีเวลาลงให้ ตอนนี้ก็กำลังสิมาลงให้ FC ทางช่องนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นนะครับ มาฟังคำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง สำหรับตรงนี้ก็คือที่ทำงานนะครับพี่น้องเด้อ ที่ทำงานของเซียนขอนแก่นครับพี่น้องครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้องครับ เป็นไดน้อพี่น้อง เซ็ดข้าว เกี่ยวข้าว เกี่ยวน้ำเรียบร้อยแล้วยังนะครับ สำหรับเซียนขอนแก่นก็เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าก็ยังบ่แห้งดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นรีบเก็บนะครับพี่น้องเนาะ ย่านฝนตกนะครับพี่น้อง ก็เลยฟ้าวจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ เฮาก็มาเบิ่งกันสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เซียนขอนแก่นว่าสิบ่วางแนวทางครับพี่น้อง บ่มีเวลาอีหลีครับ กลับมาบ่ได้พักผ่อน ไปบ้านก็ฉุกละหุกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า <coughs> บ่มีคนทำงานนะครับ เวียกงานรัด งานก็รัดตัวนะครับพี่น้อง ทำซอยกันกับแม่บ้านนะครับพี่น้อง ซอยกับแม่บ้าน ซอยกันกับแม่บ้านนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็ตากข้าวพี่น้องครับ เกี่ยวข้าวตากข้าวซอยกันสองคนครับพี่น้อง กะย่านฝนตกก็เลยฟ้าวเก็บฟ้าวนั่นครับ รีบเก็บ ตากได้สองได้สามแดดนะครับ ก็ยังบ่ทันแห้งดีปานใดนะครับ แต่ว่าเซียนขอนแก่นก็ย่านฝนตกมาก็เลยพากันเก็บครับผม เก็บข้าวยุ้งข้าวฉางนะครับ กอกใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็ได้พออยู่พอกินนี่นะครับพี่น้อง ได้พอได้อยู่ได้กินนะครับ ก็สิฮอดปีใหม่พุ้นละพี่น้อง ปีหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ พอได้เป็นข้าวปลูกต่อไปนะครับพี่น้อง พี่น้อง FC ทางช่องแล้วกันหรือยังเนาะ เซียนขอนแก่นก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ อาจสิบ่ได้มาวางตัวสรุปผลให้ฟังคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีกระดาษสคริปต์ให้พี่น้องเด้อครับ แต่ว่ามีอ่านให้ฟังเด้อครับพี่น้องเด้อ ชี้แจงให้ฟังว่า มาเบิ่งครับพี่น้อง หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับ งวดประจำวันที่ สรุปผลวันที่ 19 นะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ เดือน 11 นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 5 กับ 4 นะครับ เด่นวิ่งรูด 5 กับ 4 นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 5 นะครับ จับคู่เลยครับพี่น้องเด้อ มันออก มันสิบ่ทันเนาะพี่น้อง กะเซียนขอนแก่นบ่ได้เขียนให้ แต่ว่าชุดวันที่ 20 นะครับ เซียนขอนแก่นก็เขียนให้อยู่ แต่ตอนนี้เซียนขอนแก่นก็สินั่งเว้าเอาเนาะพี่น้องเนาะ เด่นวิ่งรูด 5 จับคู่ชุดเด่นก็คือ 5 จับคู่ชุดเด่นก็คือ 57 58 59 สรุปผลนะครับพี่น้อง 57 58 59 50 57 58 59 50 51 นะครับ วิ่งรูด 5 ส่วนวิ่งรูด 4 จับคู่นะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆ ไปที่ 46 47 นะพี่น้อง 47 จับคู่นะครับ 47 48 49 40 41 นะครับ เจาะเน้นๆ ไปที่ 47 48 40 41 นะครับ เน้น 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับพี่น้องเด้อ 58 กับ 48 นะครับ กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ 59 แล้วพี่น้องเนาะ 59 49 กันทุน บ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้อง อาจกะสิได้เบิ่งกันเรียบร้อยแล้ว เซียนขอนแก่นบ่ได้เอาสคริปต์เข้ามานะครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้เลิกพัก ยังบ่ทันได้พักเที่ยงเนาะครับพี่น้อง พักบ่ายโมงเด้อครับพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นก็พักบ่ายโมง แต่ว่าสรุปผลให้ก่อนนะครับ เพราะว่าสิบ่ทันนะครับ เอฟซีทางช่องบ่มีแนวทาง หรือว่าบ่ได้วางแนวทางให้เอฟซีทางช่องก็เลยรีบวางนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมาเบิ่งครับพี่น้อง ลาวสตาร์เด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่ที่พอสังเขปเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสตาร์บน 390 ล่าง 66 เลขกำลังวันเซียนขอนแก่นก็บ่รู้คือกันครับ จำบ่ได้นะครับพี่น้อง แต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่ที่ถูก ที่เข้าตรงๆ ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฉพาะกิจ 692 ล่าง 10 นะครับพี่น้อง 692 ล่าง 10 แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดนะครับ ลาวสตาร์เฉพาะกิจหลุดไปเด้อครับพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลขกำลังวันเซียนขอนแก่นก็บ่รู้ว่าเขาเดินบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเซียนขอนแก่นบ่ได้ถือมานำนะครับพี่น้อง ส่วนนอยรอบปกตินะครับพี่น้อง บน 259 ล่าง 15 นะครับพี่น้อง 259 ล่าง 15 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่ 59 นะครับ เข้าไปที่59แล้วก็ เข้าไปที่วิ่ง5บนวิ่ง5ล่างนะครับ เด่งบนล่างได้พี่น้องเด้อบน259ล่าง15มาที่ เซียนขอนแก่นให้ไป51มาที่15นะครับพี่น้องก็ถือว่าเข่าคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันต่อครับมาตามกันต่อสำหรับน้อยรอบปกติบน213ล่าง81เซียนขอนแก่นกับบ่แน่ใจว่าเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นเข่าบ่แต่ว่าเลข เด่นประจำวันบ่เข่านะครับเนาะบ่เข่าแต่ว่า ไผ่น้ำไปเล่น19ประตูนะครับ1331บ่เป็น1331ครับ21381นะครับค่ะเซียนขอนแก่นบ่รู้ว่าเดินหรือบ่เดินเนาะพี่น้องเนาะแนวทาง สำหรับเลขกำลังวันนะครับเพราะว่า แต่ว่าเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันบ่มาเนาะพี่น้องเนาะเซียนขอนแก่นก็ต้องขอโทษ FC ทางช่องมื้อนี้อาจจะตะกุกตะกัก จักหน่อยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีสคริปต์เก่าให้เบิ่งแต่ว่าสคริปต์ใหม่วันที่20นะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็สิขึ้นใน FC ทางช่องในแคปหน้าจอคือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับสำหรับ VIP นะครับ VIP บน448ล่าง85นะครับบนก็เข้าไปที่วิ่ง4นะครับพี่น้องวิ่ง4นะครับส่วนล่างก็เข้าไปที่วิ่ง5นะครับบนมาเบิ่งครับพี่น้องบน448เจาะเน้นๆไปที่48นะครับวิ่ง4เจาะเน้นๆไปที่48วิ่ง4นะครับบนเขาทั้งหลักร้อยและก็หลัก10นะครับมาตรงๆ48เด้อพี่น้องเด้อเจาะเน้นๆส่วนล่างนะครับ ส่วนล่าง เข้าไปที่58นะครับ เซียนขอนแก่นให้58นะครับเน้นๆ58มาที่85นะครับพี่น้องก็ถือว่าเข่าคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับ VIP นะครับก็เข่าทั้งบนล่างนะครับ2เด้งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ทางช่องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามนะครับ FC ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งกันต่อครับแนวทางวันที่20เดือน11พ.ศ. 2567นะครับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจรดาวโจรปกติดาวโจร VIP เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับหุ้นนอยรวมนะครับ เด่นวิ่งรูด4กับ3นะครับเด่นวิ่งรูด4กับ3สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด4นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นให้ไปที่วิ่งรูด4 FC บ่มักวิ่งรูด4ก็ไปวิ่งรูด3ได้คือเก่าครับพี่น้องครับไปวิ่งรูด3ได้คือเก่านะครับพี่น้องจับคู่ชุดเด่นวิ่งรูด4ก็คือ4 3 1ชุดเบิ้ลก็คือ4 4 3 3นะครับพี่น้อง4 4 3 3จับคู่นะครับพี่น้องจับคู่เดี๋ยวเซียนขอนแก่นจับคู่เจาะเน้นๆให้ก่อนนะพี่น้องเด้อ จับคู่เจาะเน้นๆนะครับพี่น้องครับ จับคู่วิ่งรูด 4 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 4 6 4 7 4 8 แล้วก็ 40 นะครับพี่น้องครับ ส่วนวิ่งรูด 3 เซียนขอนแก่นจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 36 37 38 36 37 39 แล้วก็ 30 นะพี่น้องครับ อ่ะ ส่วนตรงกลาง 48 38 กันทุนไว้นะครับ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าเน้นๆนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ 4 คู่ท้ายเน้นๆด้วยครับพี่น้องเด้อ สำหรับเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง 1278 สามารถมาจับวินกันได้คือเก่าครับพี่น้อง 1278 สามารถจับวินกันได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ จับคู่วินกันได้ที่ 12 17 18 27 28 แล้วก็ 78 นะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ส่วนเลขเด่นวิ่งรูด 4 กับ 3 นะครับ เด่นวิ่งรูด 4 กับ 3 สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นได้คือกันครับพี่น้องครับ วิ่งรูด 4 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 41 42 47 48 นะครับพี่น้องครับ 41 42 47 48 นะครับ ตัวกันก็คือ 41 นะครับพี่น้อง 41 42 นะครับ ส่วน 47 48 เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งครับพี่น้องครับอ่ะ สำหรับวิ่งรูด3เด้อพี่น้องเด้อจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 31 32 37 แล้วก็ 38 ตัวกันก็คือ 31 32 ส่วน 37 38 เซียนขอนแก่นจับคู่แล้วพี่น้องครับอ่ะ พี่น้องครับเดี๋ยวแคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวเซียนขอนแก่นหาที่ว่างให้ FC ทางช่องก่อนนะครับพี่น้องครับอ่ะเตรียมแคปหน้าจอกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะแคปได้แคปเลยเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับให้พี่น้อง FC ทางช่อง ร่ำรวยมีเงินมีทองกันหลายๆครับพี่น้อง มีความสุขกันทุกคนเด้อพี่น้องสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนกัน คนที่FC เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่ตอนน้อง คือเก่าครับพี่น้อง FC ทางช่อง โชคดีเฮงๆปังๆไปด้วยกันสำหรับงวดประจำวันที่ 20 เดือน 11 พศ 2567 หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ VIP นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นกะสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ